แจกนะคะสแกน คิว อาร์ code ให้หนูหน่อย
เชิญเลยครับสแกนได้เลย
สแกนคิว อาร์ code ให้หนูหน่อยแจกค่ะมาเลย สแกนเลย เปิดไลน์แล้วสแกนเลยค่ะ สแกนให้หน่อยจ้ะ สแกนทุกคนได้ทุกคนใครไม่สแกนต้องขออนุญาตไม่แจกนะคะ นะและหลายท่านบอกโอ้โหกลัวมากๆเลยกับการสแกน คิว อาร์ code ไม่ต้องกลัวหนูก็ไม่กลัวเพราะเงินในบัญชีไม่มีนะคะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้พอขายได้ไหม
หรือว่าถ้าใครมีบัญชีก็ไม่ต้องเกรงใจเพราะว่า
พอขายได้ไหม ได้อยู่เนาะ
บูธของเราตอนนี้เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้สสมทรงของเราก็เข้ามาเยี่ยมบูธนะคะแล้วก็มาดูกิจกรรมภายใน องค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะคะใครอยากได้สแกนเลยจ้ะมาเลยใครอยากได้สแกนเลยจ้ะ มาพี่สแกนเลยเดี๋ยวสแกนเลยพี่
สแกนได้เลยนะครับอย่าชะล่าใจไปนะครับอย่าลังเลไปนะครับเพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะทำการปิดบูธแล้วนะครับ
จ้ะสแกนสแกนเข้าด้านในเลย จ้ะ แม่
เรียนเชิญได้เลยนะครับ
บูธกาชาดเขาคึกคักจังเลยอ่ะคนเยอะมากๆเลย
เก่งมาบูธเราได้นะครับ
อ๋อเยอะมากๆเลยบูธสองมาละตัวที่สองมาแล้วมาสคอตมีสามตัวหน้ามาแล้วตัวที่สาม จ้าด้านในเลยค่ะหาเจ้าหน้าที่ที่เสื้อฟ้าๆได้จ้ะ คุณพี่ด้านในเลยจ้ะ เข้าไปด้านในเลย
คนเดินเยอะมากครับ
เข้าไปด้านในหาเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ มาแล้วมาสคอตมาแล้วจ้า มาสคอตมาแล้วถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปได้เลย
ถ่ายรูปได้ครับฉากมีไม่คิดสตางค์ครับเนี่ย
จ้า นะคะตอนนี้มาให้ทุกท่านเนี่ยได้ถ่ายรูปกับมาสคอตของเราซึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนนะคะมีปลาตะเพียนทองนะคะแล้วก็ปลาตะเพียนในสายพันธุ์ต่างๆด้วยนะคะซึ่งบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็บ่งบอกถึงความโชคดีเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เดี๋ยว
เชิญได้เลยนะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับมาร่วมกันสแกน คิว อาร์ Code กับบูธของเรานะครับเป็นบูธของอบจพระนครศรีอยุธยาจากพิสารร่วมเล่นเกมชิงของรางวัลกันนะครับที่สำคัญเลยตอนนี้น้องมัสคอตเรามาแล้วนะครับเป็นน้องตั้งใจ
สวยมากสวยมาก
น้องดีใจน้องพอใจนะครับพวงกุญแจปลาตะเพียนนะครับท่านใดอยากถ่ายรูปมาได้เลยนะครับ
น้องงง ตัวอะไรเนาะน้องงง อ่ะสแกนได้เลยนะคะสแกน คิว อาร์ code ได้เลย นะคะสแกน คิว อาร์ code แล้วก็มารับปฏิทินอยู่ด้านในนะคะอ่ะตอนนี้น้องเด็กๆตื่นตาตื่นใจกันมากเลยมาสคอตของเรามีตั้งสามตัว
ครับท่านใดสแกนแล้วเข้าข้างในได้เลยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลืออยู่จ้าเชิญได้เลยครับ
จ้ะ คนเยอะมากเลย เราเหมือนผู้ประสบภัย
เราประสบภัยมาแปดวันแล้ว
ใช่เอ่อในขณะที่เราพูดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพูดไปงับฝุ่นไปพูดไปงับฝุ่นไปเช้าตื่นขึ้นมาโอ้ยน้ำมูกน้ำลาย
อ่ะครับทุกคนครับ
แต่เราก็สู้เราสู้มาได้มาแปดวันแล้วล่ะเพราะว่าเหลือสองวัน เหลือสองวัน
อย่าลืมนะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้นะครับกรุณาดูแลรักษาทรัพย์สินของมีค่าและก็บุตรหลานของท่านด้วยนะครับช่วงนี้ขโมยขโจรเยอะนะครับด้วยความห่วงใยจากอบจพระนครศรีอยุธยานะครับ
คุณแม่เอา เอาโทรศัพท์มาแล้วใช่ไหมวันนี้เอาสแกนคุณแม่
คนติดแล้วครับตอนนี้
บางบานนะคะบางบานนะคะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับนักร้องเสียงปรบมือดังๆให้กับนักร้อง
บางบานนะคะ
<laughs>
เสียงปรบมือดังๆให้กับนักร้อง
วัน เชิญได้นะครับ ถือว่า จะเข้ามาทำบุญผ้าขาวห่อศพ โลงศพตามกำลังศรัทธาเอาจุดธูปเทียนเลยครับตามสบายไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ เราตามสบาย เราแวะเวียนวนเวียนกันเข้ามา เรากราบพระไหว้พระบูชาพระ ขอพรพระ แล้วหลวงพ่อพุทธรวมใจตั้งจิตอธิษฐานให้มุ่งมั่นเสียงแม้น แม้เสียงเพลงจะดังแต่อย่างใดเราตั้งจิตให้มุ่งมั่นก็สามารถที่จะขอพรได้เหมือนกับ นักประชาสัมพันธ์เนี่ย ถึงแม้รอบข้างจะมีเสียงรบกวนแต่ก็เราสาม
คำเอ่ยให้ เชียบ เชียบเอาละปอบไปแล้วเรียบร้อย
ปอบอยู่นี่
นะ
นี่ปอบไม่ใช่ไม่
เออ
เอาเหรอไม่ใช่ปอบ
อันนี้เขาเรียกลำอะไรครับทุกคน
ปลอบปลอบ
อ่า
พอมีใครรู้ไหมฮะ
อ่ะเดี๋ยวตอบ จะตอบไหมจ๊ะ
ตอบสิเนาะเราต้องตอบใช่ไหม
ใช้ลำอีแซวไหม
อ่าตอบ
เออ
หรือว่าลำอีชอย
เออเออไง
ห้า ให้อ้าวเฉียบ เฉียบ
ได้ยินสุนทรนะพี่มาวอนนะมาวิ่งแม่สาวน้อยก็
เดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ
สาวน้อยเติมไปอีกหนึ่งพยางค์สาวเหลือน้อย <laughs> อ่า
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าต้องสาวเหลือน้อยก็ไม่นิ่ง เอาไว้ เหลือน้อย <laughs> อ่ะ น้อยกี่ปี <laughs> เหลืออ๋อเหลืออีกไม่เท่าไหร่ละ
ไม่เท่าไหร่ละ ได้ยินสุนทรนะพี่มาวอนนะมาวิ่งแม่สาวน้อยก็ไม่นิ่ง
ฮ่า
อยู่ช้า
เอาเฉียบ
ว่าว่าไปเลย
เอาเฉียบ
สาวน้อยก็ไม่นิ่ง
ฮ่า
อยู่ช้า
เอาเฉียบ
น้องก็คน
เอาเฉียบ
นักกรอนได้ยินสุนทรพี่ตอบน้องนี้อยากตอบ
ฮ่า
คำไทย
เอาเฉียบเฉียบเฉียบ
พอสี่ห้าตัวละไปหมดหัวที่ไหนมา
เอาเดี๋ยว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  ใช้คำใช้คำให้มันถูกหน่อยคนเนี่ยคน เนี่ยคนน่ะ
ดี
โอ้ยโอ้
แหม
ย
สัตว์น้ำลายกระเด็นเลย
ระ
ไม่ใช่
ระวังติด
ละครเนี่ยเขาเล่นไปเขาเรียกเป็นตัว
อ๋อ
ตัวพระตัวนางตัวเอกตัวอะไรอย่างงี้
แต่ตะกี้ตะกี้เนี่ยแกโดนน้ำลายมันมั่งหรือเปล่า
เออ ฮะโดนเนี่ยมันสัตว์อืม
ไปฉีดยาเลยนะ
โอ้ฟันจะมาเฉาะหน้าแล้ว
เอา มา อ่ะ
เมื่อเมื่อกี้เรียกตัวใช่ไหมฮะ
อืม
เป็นตัวตัวอย่างผู้ชายเรียกว่าอะไรครับผม
ไอตัว
และอย่างผู้หญิงเรียกอะไรฮะ
อีตัว
อ๋อเพลงชอย
เออมาเลยมา
อ้าว
อะเอาก็อีตัวเนี่ยมา
อ๋อเพลงเพลงชอยนะครับที่บุษบา
มามาสิอ่ะนะแก่กว่านี้
มาสิ
อ่ะมาดูเพลงชอย
เขายังเอานะ
เดี๋ยวแกจะโดนข้อหา พรากผู้เฒ่า อย่าไปเล่นกับเขาปล่อยเขา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะวัตถุโบราณเนี่ยโบราณสถานเนี่ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวไป แจ้งความพรากผู้เฒ่านะ
อ่า
พอสี่ห้านาย ไปไหน กันมาพบน้องจะว่า อย่างไรน้องก็คนนักกรอนได้ยินสุนทรพี่ตอบน้องนี้อยากตอบ คำไทยว่าเชิญพี่เร่เรือเข้ามา น้องนี้นา ไม่หนีว่ารอฟังคำพี่ อย่าใจว่ามาเถิดหนาพี่มาอย่าชักช้าเร็วไว เดือนจะคอยลอยไป ดึก เอ่ยว่าเดือนจะคอยลอยไป ดึกเอ่ยว่ามาเถิดหนาพี่มาอย่าชักช้าเร็วไว มาเถิดหนาพี่มาอย่าชักช้าเร็วไวว่าเดือนจะคอยลอยไป ดึก เอ่ย
หายเอ้า
เฉียบ
เฉียบหน่อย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  หาย เฉียบ เฉียบ
ขึ้นบกเถอะตอนเนี้ย
ฮะ
เออลอยเรือขึ้นบกมั่ง
ตอนแรกเรามีคีบ ตอนนี้เรากาง